สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาทำอะไรกันครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่า สวนที่จะพามาวันนี้เป็นสวนลำไย แต่ที่น่าตกใจก็คือว่าเป็นสวนลำไยที่อยู่หลังโชว์รูมเบนซ์ อยู่ในเมืองด้วยตกใจมาก พอดีพี่เขาพาเข้ามาเรางงมากนะครับ เดี๋ยวพามาดูลำไยอ่ะ พี่ๆเขากำลังตัดกันอยู่เลย พี่สวัสดีครับ เอ๊กำลังถ่ายทำอยู่นิดนึงพี่เขาตัดลำไยอยู่นะครับ ลำไยเนี่ย เดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่น้ำเข้ามา กัดให้ดูเลยดีกว่าว่ามันลูกขนาด นี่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  โอ้ เปลือกบางมากๆแล้วตรงนี้คือพี่เขาอ่ะไม่มีสารพิษเลยนะปลูกกันแบบว่า <laughs> เดี๋ยวลองกินก่อนดีกว่าน้ำไหมเดี๋ยวผมลองกินดูก่อน อืม อืม ผมมาเมืองจันทร์ครั้งนี้นะบอกเลยว่า ลำไยมังคุดทุเรียนอะไรอีกอะ มะม่วง นะสับปะรดโอ้โหเยอะไปหมดเลย แล้วแถมไปเจอสวนเกษตรอินทรีย์อีกด้วยนะโอ้ผมว่ามาที่เดียวครบเลยมาเที่ยวจันทร์ครั้งนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราไปตัดลำไยกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากสวัสดีครับ